ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะอาธรรม
ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตรอกไฟไหม้ ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นแหล่งศึกษาดูงานและการอบรม สำหรับเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง และจะนำไปสู่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืน แต่กว่าจะเป็นแหล่งศึกษาดูงานอย่างเช่นทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก พี่อ๋า พรมไธสง เจ้าของบ้านได้บอกเล่าเรื่องราวของตนเอง ว่าดั้งเดิมเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชร แต่ต่อมาได้ย้ายมาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยเริ่มต้นทำอาชีพเป็นชาวประมง
ตั้งแต่ย้ายมาจากกำแพงเพชรนะเป็นคนกำแพงเพชรออกเรียนป สี่ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ที่ทุ่งควายกินระยอง ตอนนั้นก็ ไม่มีอาชีพอะไรเนาะตอนนั้นที่ดีที่สุดก็จะมีหนึ่งเข้าโรงงาน สองก็ออกทะเล แล้วเราก็เรียกออกทะเลไปออกทะเลตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ไปอยู่ทะเลก็เรียกทะเลน้ำลึกกันนะก็ กลับขึ้นมาก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็อยู่ทะเลอะไรประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีเขาเรียกประมงน้ำลึก ถ้าพอกลับขึ้นมันก็เบื่อนะมันอยู่นานแล้วกลับขึ้นมาก็มามีครอบครัว มีครอบครัวเสร็จก็อยากจะทำทำงานบนฝั่งมั่งนะก็ไปสมัครโรงงาน ทีนี้พอเรามีความรู้แค่ป สี่ อ่ะโรงงานเขารับเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นให้เราเก็บขยะรอบๆโรงงานเนี่ยวันละสี่สิบบาท มันก็ไม่พอนะ <laughs> ไม่พอกิน ก็เลยต้องกลับไปไปออกทะเลอีกแต่ว่าเป็นประมงชายฝั่ง ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มแม่แม่แม่แฟนเขาก็เริ่มแบ่งที่ให้ ประมาณหกไร่ครึ่ง ก็ไปทำสวนเงาะสวนทุเรียนอะไรพวกนี้ ทำแบบเราทำไม่เป็นอะนะตอนนั้นก็ ที่บ้านก็นี่ก็ทำนาด้วย มีประมาณสิบไร่ก็ให้ทำก็ทำไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ทีนี้มันเป็นข้อเสียคือเราเราชอบฉลองชอบกินเหล้าไปทะเลกลับมาก็จะแวะกินเหล้าก่อน
เขาจะกินช่วงตอนที่เขาไปคลองกลับมาตอนช่วงเย็นนะ เย็นบางทีก็กินเย็นไม่ว่าถ้ามันติด ข้างไปข้างกับพวกอีกไม่ค่อยกลับกลับมาบางทีต้องเราต้องไปตาม ไปไปเที่ยวดูว่าคนก็บางทีบอกเฮ้ยผัวมึงอะไปเมาตรงนั้นตรงนี้ เราก็ต้องไป <laughs> บางครั้งก็ต้องไปดูเนาะถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเราไม่กล้าไปหรอกเราก็คิดอยู่ในตัวเราเอง เราอุ้ยเราอยู่คนเดียว แล้วลูกก็ยังเล็กเนี่ยเราไปเนี่ยมันเป็นอันตรายกับตัวเราไหม
กว่าจะถึงบ้านก็เมาแล้วทีนี้เวลา <laughs> เวลาไปสวนแล้วก็ทำไม่เป็นอ่ะแล้วก็ไปถามร้านเขาเรียกคลินิกเกษตรนะก็ไปถามเขาว่าทำยังไง เขาก็แนะนำแนะนำให้เราซื้อปุ๋ยสูตรนู้นสูตรนั้นสูตรนี้เอาไปใส่แล้วก็ซื้อไปใส่ตามที่เขาบอกเนี่ยพอมีหนอนกินใบเงาะอะไรหน่อยก็ เขาให้ซื้อยาแล้วก็ซื้อไปฉีดเนี่ย ก็คิดอยู่ในใจว่าทำมันมีลูกมันโตเมื่อไรอาจจะได้เป็นเงินเป็นแสนมันอย่างที่เขาว่ากันนะเขาบอก ขายปีนึงได้ตั้งหลายแสนอะไรเงี้ยแล้วก็คอยคอย <laughs> พอถึงเวลามีลูกแล้วมันไม่ได้แล้ว <laughs> เก็บลูกเก็บลูกขายหมดทั้งสวนอ่ะมันก็อาจจะได้เป็นแสนน่ะนะ แต่ว่ามันต้องเพราะเวลาเราเอาปุ๋ยไปอ่ะเราไปติดไว้ที่ร้านอ่ะ พอเราเก็บเงินได้แล้วก็ต้องเอาเงินที่เราขายของได้เนี่ยเอาไปให้เขาหมดมันก็ไม่เหลืออะไรหรอก
วงจรชีวิตของพี่อ๋าทำมาหากินอยู่กับการทำประมงชายฝั่งอยู่หลายปี และยังกินเหล้าเป็นประจำ แม้ทำสวนผลไม้และทำนา ก็พึ่งพาสารเคมี ทำให้ต้นทุนสูง อีกทั้งลูกกำลังอยู่ในวัยเรียน ค่าใช้จ่ายจึงมากกว่ารายได้ ทำให้ครอบครัวต้องเป็นหนี้เป็นสิน
แต่ว่าพอมันก็มันก็ไม่พอทีเดียวนะมันก็ขาดขาดขาดมีมี ไม่เหมือน <laughs> แม่ป่าไงนะไปได้มั่งไม่ได้มั่ง ค่ะ คิดยุ่งกันนะบางครั้งก็คิดว่า เออทำไงว่าจึงจะได้ กลับมาทำอาชีพอื่นมั่ง มันอยู่ทะเลอ่ะ มันฝนตกคลื่นแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำกินยากเนาะบางทีก็ต้องหยุด หยุดออกไปเพราะว่าลมมันจัดอะไรชั่วโมงเนี่ยนะ แล้วมันก็ทำให้เรา ต้องไปยืมเขาอะเวลาที่เราเราหยุดหลายวันนะ
เป็นเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ชาวบ้านด้วยนะแล้วก็ตอนทำสวน ด้วยด้วยที่เราไปทะเลกลางคืนแล้วกลับมาเมาด้วยง่วงด้วย ข้างๆสวนเขาก็แนะนำให้ให้ลงน้ำเหวี่ยงอะลงสปริงเกอร์ มันจะได้สะดวกขึ้น เออทีนี้มันไม่มีตังก็เลยไปไปกู้ธกส กู้เขาตอนนั้นกู้เขามาแสนหนึ่ง เอามาวางสปริงเกอร์เราก็จะเปิดน้ำแล้วเราก็จะได้นอนหลับได้อะไรได้นะ ก็ทำสัญญาก็ไว้ห้าปี ปีละสองหมื่นก็ คิดว่าเงินสองหมื่นนะมันหาได้ไม่ยากหรอก แต่ว่ามันไม่เหลือกันนั่นเอง <laughs> พอถึงเวลาใช้หนี้ดิมันก็ไปยืมกันไปยืมกันมาแปะกันไปโปะกันมามั่วอยู่ก็เลย
เมื่อค่าใช้จ่ายมีมากกว่ารายได้หนี้สินจึงทับถมมากขึ้นสำหรับหนี้ที่กู้มาจากธกส.ก็ยังไม่สามารถใช้คืนได้ธกส.จึงมีโครงการพักชำระหนี้สามปีแต่เกษตรกรต้องไปอบรมสัจธรรมชีวิต พี่อาจึงได้มีโอกาสไปอบรมที่ชุมชนปฐมอโศกจังหวัดนครปฐมครับ
วิญญาณ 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 เราเป็นชาวนาเราเป็นชาวนาเราเป็นชาวนา
ตอนนั้นนะตอนนั้นมันมีโครงการพักชำระหนี้ของธกสคนที่มีหนี้ตั้งแต่แสนบาทลงมา ก็ให้พักหนี้สามปี ตอนปีสี่หกนะ ทีนี้เราไม่ได้เป็นลูกค้าเราก็ให้แฟนเราเป็นลูกค้าเขาชื่อชื่อโฉนดเป็นชื่อเขา ธกสก็เอาหนังสือมาให้ดู แล้วก็เตรียมจะไปทะเลเลยสามโมงฝ่าธกสก็เอาหนังสือมาให้ดูบอกว่าให้ให้แฟนไปอบรม นี่เราเอามาอ่านดูเขาเขียนว่า อบรมหลักสูตรสัจธรรมชีวิต ที่ชุมชนปฐมอโศกตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เป็นเวลาสี่คืนห้าวัน เราชอบไปตรงสี่คืนห้าวันนี่เอง <laughs> เราจะไปฉลองไงจะได้ไปเที่ยวไกลๆสักที เราเข้าใจว่าปฐมอโศกเนี่ยต้องเป็นโรงแรมต้องเป็นเหมือนเหมือนชายทะเลอะไรประมาณนั้นนะเข้าใจแบบนั้น เราก็เลยบอกว่าแกไม่ต้องไปเดี๋ยวไปเอง <laughs> ก็ตอนนั้นอบรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากุมภา ถึงวันที่หนึ่งมีนาคมปีสี่หก ก็ไปนะ ไปก็ไปกันทั้งหมดแปดคนธกสรับไป ก็ไปแวะเซเว่นหรือแวะร้านนี่แหละแล้วก็ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้อไปเพียบเลยแล้วกะ กะว่าหาสิไปซื้อในนู้นมันจะแพงไงมันเหมือนเหมือนเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราเข้าใจเรานะ ก็ซื้อไป <laughs> พอเลี้ยวเข้าไปก็ใจหายวาบมันไม่ใช่ <laughs> เจอแต่ต้นไม้เต็มหมดเห็นคนโศกก็เริ่มงงๆแล้วรองเท้าก็ไม่ใส่ใส่ชุดสีน้ำเงินตัดผมเกรียนผู้ชายผู้หญิงก็ เริ่มงงเราไปถึงก็ไล่เราลง ลงจากรถเลยเออธกสก็บอกว่าเขาจะเอารถไปเก็บ ทีนี้มันมันไปส่งที่ปฐมอโศกแล้ววิ่งมาเก็บที่แกงนี่ <laughs> พอเดินเข้าไปเขาก็ยึดรองเท้าก่อนยึดรองเท้า ค้นเสบียงเจอเหล้าเจอบุหรี่ก็ยึดหมดเลย <laughs> มื้อแรกกินก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัติก็เริ่มงงๆ <laughs> แล้วก็ได้อยู่เขาแหละพอเขายึดหมดแล้วก็ไม่กินก็ได้ก็ไม่มีให้กินแล้วก็ไม่กินใจแล้วเอา ทีนี้การอบรมเขาก็จะมีหลายๆอย่างนะเรื่องธรรมะเรื่องออกกำลังกาย มันก็ทำให้เราลืมลืมไอ้พวกนั้นไปได้เรื่องเหล้าเรื่องเหล้าบุหรี่ก็ลืมไปได้
การอบรมสัจธรรมชีวิต เป็นการอบรมให้เกษตรกรเรียนรู้สัจจะของชีวิต สี่คืนห้าวัน โดยมีธรรมะเป็นหลักการสำคัญ ซึ่งเน้นให้เกษตรกร ลด ละ เลิกอบายมุข อุดรูรั่วของชีวิต และรู้จักการพึ่งตนเอง โดยเฉพาะปัจจัยการผลิต ซึ่งสามารถทำได้เอง เช่นการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำน้ำหมักชีวภาพน้ำพ่อน้ำแม่ และการทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว
อยู่เขาก็เรียนรู้เรียนรู้เรื่อง สัจธรรมชีวิตอยู่ยังไงมันถึงมีแต่หนี้ถึงจนทำเกษตรไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จับประเด็นหลักๆเอามาสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่เรามีข้าวกินอย่างเดียวที่เราไม่ซื้อตรงนั้นเราซื้อหมดเลย แล้วก็ยิ่งจะเป็นภาคการเกษตรแล้วเนี่ยซื้อทุกอย่างเลย มันก็เลยไม่เหลือก็ได้เรียนรู้คือมันจะเรียนอยู่ประมาณห้าหกอย่างนะแต่ระยะเวลาการเรียนเนี่ยกับสี่คืนห้าวันวันละสองอย่างมั่งวันละสองอย่างเนี่ยมันก็ ก็ได้พอสมควรน่ะนะ ก่อนจะกลับก็ยืนปฏิญาณต่อรูปพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าไปถึงบ้านเนี่ยจะไปทำทันที ใช้เวลาพิสูจน์เนี่ยสามปี คือคือจะไม่ท้อไม่ถอยใครจะว่ายังไงก็ช่างนะเราจะทำจะลองดูสามปี ถ้าสามปีดีแล้วก็ทำต่อไปเลย ตอนนี้ก็ทำมาสิบเอ็ดปีแล้ว
การอบรมสัจธรรมชีวิต สี่คืนห้าวัน เป็นการอบรมเข้มข้นในชุมชนนักปฏิบัติธรรมชาวอโศก จึงมีเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่ผ่านการอบรมได้กลับไปปรับเปลี่ยนชีวิตของตนเอง พี่อาก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้นำความรู้จากการอบรมมาปรับใช้กับตนเองครับ
คือพอกลับถึงบ้านวันที่หนึ่งมีนาคมนะ ก็รถก็มาจอดตรงนี้แหละรถตู้ธกสมารับก็มาลงตรงนี้มาถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่ม นี่คนที่บ้านเนี่ยก็จะมีเมียมีลูกมีพ่อตามีแม่ยายคอยอยู่ เขาคิดยังไงรู้ไหม เขาคิดว่าผมเนี่ยต้องคลานลงจากรถตู้เพราะมันหายไปสี่คืนห้าวัน
คิดว่าเมา
เมาเต็มที่เลยก็ตังไปห้าพันเลย ก็ พอรถตู้มาจอดปุ๊บก็ลงลงจากรถตู้นะ แล้วก็ยกมือไหว้เมียพูดว่าเจริญธรรมสำนึกดี <laughs> แล้วก็ล่าเมียก็เริ่มแปลกใจนะตอนไปไม่อย่างนี้ตอนกลับทำไมเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะ
มาปุ๊บ มาเราก็เดินมาก็เด็กอะไรนะก็มาถึงก็ ก็เห็นหน้าเราก็เห็นหน้าเราตัวเราเนี่ยแหละ เขายกมือไหว้ ว่าเจริญธรรมสำนึกดี <laughs> เอ๊ะเรานี่มาแปลกหัวเราไปทำอะไร เออคือทุกวันเนี่ยเราไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้กันเนาะผัวเมียเนี่ยเออมายกมือไหว้แล้วมันเป็นอะไรเปล่าวะเนี่ยมันไปเมาหรือมันเพี้ยนอะไรอีกแล้ว เออเออแปลกมากเลยอ่ะ เลยแปลกจากที่ไม่ขยันเนี่ยนะจะไปคลองพวกเอง อุ้ยไปทำเขามันบาปนะเขาว่า เอาแค่พอกินพอแน่เขาว่าไม่ต้องเอาขายหรอกเรามาทำไอ้เกษตรแบบว่าเรา เราคิดว่าเรากินอะไรปลูกไอ้นั่นดีฟ้าเขาว่าไม่ต้องไปทำอย่างนั้นหรอกเออ เอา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 ก็เอาวะไอ้เราก็ค่อยๆลดไปเนี่ยว่าตอนนั้นอายุเขาอะอยู่กันที่เขาอบรมมา
เหล้าก็ลดลงไปแบบ <laughs> เยอะเลยแหละ <laughs> ก็คือจะกินจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บตามงานตามอะไรแค่นั้นเอง เออแล้วก็แต่ว่าไม่ไม่มีการฉลองแบบเมื่อก่อนแล้ว
และชีวิตมันดีขึ้นไหม
มันก็ค่อยๆพัฒนานะเราก็เหมือน คือตอนนั้นก็ทำบัญชีรับจ่ายอะไรมาเรื่อยมาเลยเพิ่งมาหยุดเมื่อปีที่แล้วนี่แหละก็คือเราก็พยายามมองภาพของเราชีวิตดีขึ้นแน่เพราะว่า หนึ่งก็คือสุขภาพร่างกายเราได้ดีขึ้นแล้วล่ะ ดี แล้วก็เราก็มาเริ่มทำนาพอทำนาก็พัฒนาไปทำสวนก็คือทำเองทั้งหมดเลยจะเป็นปุ๋ยเป็นยาอะไรพวกนี้ มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วหนี้สินก็ลดลงไป
หนี้สินพอกลับมาจากโน่นสองปีหลุดเลย
จากการใช้ชีวิตแบบเนี้ยนะ
เออมันก็จะเหลือเหลือถึงมันก็จะเหลือมาเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำไม่เหลือเป็นแสนก็แต่ว่ามันจะเหลือเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เก็บ ก็หลุด
มันก็เลยได้มาตรงนี้บอกอู้ดีใจมากๆเลย เหมือนเหมือนว่ามีคนมาช่วยเราแล้วอะ
ถ้าจะบอกว่าเหมือนได้พ่อบ้านใหม่ได้
แต่ได้ได้ได้เลยอะอืม แล้วจากที่เขากินเหล้ากินอะไรเขาก็ไม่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 กินก็หยุดมาอ่าแล้วก็เลย รู้ว่าโอ้ดีใจมากๆบอกเหมือนเขาตั้งแต่เข้ามาใหม่อะไรพวกนี้นะ
หลังจากหยุดอาชีพเป็นชาวประมง พี่อาและแม่บ้านได้หันมาเอาจริงเอาจังกับการทำเกษตรอินทรีย์ ทั้งสวนผลไม้ เช่นเงาะและลองกองที่ให้ผลผลิตเต็มต้น และที่สำคัญคือการทำนาข้าว ซึ่งมีทั้งนาเช่าและทำนาของตนเอง ซึ่งเขาเน้นปลูกข้าวพันธุ์หอมมะลิแดง พันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ และหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ครับ
ก็คือถ้าเป็นที่นี่จะเป็นทำนาข้าวอินทรีย์เนาะ ขั้นตอนก็คืออันดับแรกคือคือต้องมีการเตรียมดินก็คือหมักไถไถฟางหมก แล้วก็หว่านถั่ว เสร็จแล้วพอถั่วออกดอกแล้วก็ไถหมก เออ อันนี้เราหมกมาสองรอบแล้วเพราะเราหว่านตั้งแต่เดือนเมษาก็ก็เลยได้ได้หมกถั่วสองรอบ คือคือดินก็คือปรุงดินก่อนดินก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาข้าวลงไปโยนเนี่ยโยนปุ๊บข้าวก็จะขึ้นเลย นั่นคือขั้นตอน ส่วนวันนี้ วันนี้ที่มาทำก็คือการเพาะกล้า คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีการเขาเรียกเพาะแห้งเพาะบนบก เพาะบนบกมันก็จะเปลืองก็คือเราต้องไปหาดินมาแล้วก็มาร่อนมาอะไรหลายๆอย่างต้องไปเอาสแลมมาคุมต้องรดน้ำ เพราะนั้นมันก็ มันมันก็ยังไม่ลดต้นทุนจริงอ่ะ มันก็จะต้องเหมือนกับนาดำก็คือยังต้นทุนสูงอยู่ก็เลยพัฒนาการมา เป็นทำแบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็จะลดต้นทุนเพราะไว
สูตรการเพาะกล้านาโยนแบบฉบับพี่อานั้น เขาจะเพาะกล้าในถาดหลุม ซึ่งหนึ่งถาดมีประมาณ สี่ร้อย กว่าหลุม และเพาะลงไปในแปลงนา การเพาะกล้าแบบนี้เป็นการประหยัดพันธุ์ข้าวได้อย่างดี ก็จะไม่ปวดหลังเนื่องจากการดำนาเหมือนในอดีตครับ
และอย่างนึงคือ ถ้าเป็นนาดำเราตกกล้าเนี่ยก็จะใช้ประมาณสิบกิโลต่อไร่ ถ้าเป็นนาหวางก็จะยี่สิบโลต่อไร่แต่ว่าถ้าเป็นนาโยนเนี่ยประมาณห้ากิโล ต่อไร่ก็จะลดเรื่องเมล็ดพันธุ์ลดเรื่องแรงงาน
ครับ แล้วไปได้ความรู้แบบนี้มาจากไหน
ก็คือก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเราก็ต้องไปอบรมจากอโศกมาก็ยังไม่มีนาโยนเนาะ แล้วก็คือเราก็ต้องใฝ่หาครับก็เรียนรู้ ไปเที่ยวดูเขาบ้างแล้วก็ดูตามซีดีดูตามสื่อที่เขาออกมา
หลังจากเพาะกล้าข้าวเรียบร้อยแล้ว ปล่อยไว้ประมาณครึ่งเดือน ต้นข้าวจะโตขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งก็ถึงเวลาที่จะนำกล้าข้าวในถาดหลุมทั้งหมดนี้ ไปโยนหรือไปปาเป้าลงในแปลงนากันแล้วครับ
วันนี้ก็มาทำนานาโยน ซึ่งรอคอยมาเป็นเวลาสิบหกวัน <laughs> ตั้งแต่ตกก้าวันนั้นน่ะ <laughs> จนเมื่อวานนี่เลยฝนเพิ่งตกแต่ก็ตกมาแค่สองโซ่ใหญ่ๆเองนะ ตื่นมาตีสี่มาดูเออมันพอเอาได้แล้วเราก็เลยขืนๆทำน้ำมันจะน้อยหน่อยก็ก็เลยขืนๆเอามันเพราะว่าอายุก้ามันก็ได้แล้วเงี้ยเลยขืนๆเอา
ครับ ปกตินี่น้ำจะดีกว่านี้
น้ำธรรมชาติแล้วต้องให้มากกว่านี้หน่อยนึง ทีนี้เราก็ไม่มีเวลาแล้วเนาะมันก็ถึงฤดูกาลแล้วอะเราก็เลยพอทำได้ก็ทำเลย
แล้วกล้าข้าวในถาดกับกล้าข้าวนาดำเมื่อก่อนที่อดีตที่คนไทยเคยทำมันต่างกันยังไง
ก็คือถ้าเป็นนาดำมันก็ต้องอายุยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน เพราะว่าเวลาเราถอนแล้วเนี่ยพอเป็นนาดำมันต้องถอนแล้วเอามาฟาดกับขานะ มันต้องให้ต้นเขาแก่หน่อยนึง มันถึงจะทนได้ทีนี้ถ้าเป็นนาโยนเนี่ยมันก็สิบห้าถึงยี่สิบวัน เพราะว่าหลุมมันเล็กถ้ามันยาวเกินเนี่ยถ้ามันมีน้ำลมมันแรงๆเนี่ยมันพัดปุ๊บมันจะลอย ก็เลยต้องเอาต้นกำลังดีแล้วก็น้ำเลอะๆอย่างเงี้ยดีแต่มันก็จะมีข้อเสียคือ ถ้าสี่ห้าวันฝนไม่ตกเดี๋ยวหญ้ามันจะขึ้น ก็ต้องวัดดวงกันอีกที
และความแข็งแรงของกล้ามะของกล้าข้าว
ความแข็งแรงถ้าเป็นก้านาดำมันก็แข็งแรงฝ่านะเพราะอายุมันมากฝ่า อันนี้มันก็จะดูบอบช้ำไปบ้างแต่โดยธรรมชาติของข้าวเนี่ยก็มีความอดทนสูง ที่เราเอามามันก็จะพับมั่งหักมั่งอ่ะสักสามวันก็จะตั้งตรงแล้ว
การทำนาโยนโดยทั่วไปจะใช้วิธีการโยนก้าข้าวให้กระจายออกไปลงในแปลงนา แต่สูตรของพี่อ๋าเขาจะใช้วิธีการปาเป้า คือปาก้าข้าว ซึ่งมีลักษณะเป็นลูกตุ้มเล็กๆ ทีละหนึ่งหลุม ให้ลงไปในแปลงนา ได้ระยะความห่างของต้นข้าวอย่างเหมาะสม นาโยนแบบปาเป้าแบบนี้ไม่ต้องปวดหลังเหมือนในอดีต และเด็กๆก็สามารถทำได้ครับ
เราจะได้ระยะยางโยนเนี่ยมันบางครั้งมันก็ไปเป็นจุก มันไม่ไปเป็น อย่างเงี้ยมันจะจะจัดระเบียบได้เนาะ ไอ้ยางโยนน่ะไอ้ที่ทีก็ทีไป ไอ้ที่ห่างก็ห่างไปมันก็แลไม่สวยแล้วข่าวก็ก็แลว่ามันขึ้นไม่สวยแล้วมันก็ไม่เน่นเงี้ย ถ้าเราทำแบบเนี้ยมัน มันแน่ๆเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยปลาปุ๊บปุ๊บเนี่ย
แต่มันจะช้ากว่าไหมฮะ
ค่ะชาฝาแต่ฟาร์มเนี่ยนอนมันชั่วฝา อ่า แล้วก็เหมือนเราดำอ่ะถ้าว่าเราโยนกันมันถีมั่งหางมั่งและไม่เรียบร้อย และไม่สวยงามด้วย
คือถ้าโยนเนี่ยมันเปลืองก้าแต่มันเร็ว แต่พางเราเนี่ยคนเดียวเนี่ยเทือกด้วยโยนด้วยแต่วันนึงได้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ แต่ว่ามันก็จะใช้ก้าเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงร้อยถาด แต่ว่านี่ที่เราปาเป้าแบบเนี้ย ตอนเช้าเนี่ยเราโยนไปเนี่ยได้ประมาณเก้าสิบถาดก็จะเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก ร้อยสามสิบ เสร็จแล้วสองไร่มันก็จะลดต้นทุนเรื่องเรื่องพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ อ่า ทีนี้ถ้าเราโยนแบบนั้นเนี่ยบางบาง ลูกตุ้มมันก็จะไปเกาะกันมั่งอะไรกันมั่งมันก็จะเปลืองแต่มันเร็ว
แต่ก็เคยทำโยนมาแล้ว
เคยทำมาแล้ว
แบบเทียบแล้วปลาเป้าดีกว่า
ปลาเป้ามันก็จะลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับนาดำนะการแตกกออะไรมันก็จะดีฝ่าเพราะมันจะเสมอฝ่า
นับว่าเป็นวิธีการง่ายๆอีกวิธีการหนึ่งทำให้การทำนาไม่ยากและน่าสนใจอย่างยิ่ง และที่สำคัญไปกว่านั้น ชาวบ้านที่มาช่วยกันทำนาในวันนี้ ทุกคนต่างมาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีค่าตอบแทนเป็นเงินทอง ซึ่งกิจกรรมลงแขกแบบนี้ นับวันจะหายากแล้วครับ เลี้ยงครอบครัวได้ไหม
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงครอบครัวคนอื่นด้วย <laughs> สมาชิกที่มาทำนี่ก็คือ เวลาทำก็มาช่วยกันทำ อาจจะเหมือนเหมือนกับการจ้างนะแต่ว่าถึงเวลาเขาก็ไม่ได้เอาตังค์เขาจะเอาข้าวสารมั่งเอาปุ๋ยมั่งส่วนมากก็จะเอาข้าวสาร ถ้ามีสวนก็จะเอาปุ๋ยหมักไปเวลาทำปุ๋ยก็มาทำด้วยก็เหมือนเหมือนคิดคิดว่าวันนี้ก็ได้สามร้อยก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยได้ได้กี่ลูก ได้ข้าวกี่ถังอะไรเงี้ยก็คือ ก็สีไปเรื่อย ก็เหมือน
แต่อย่างมาวันนี้ไม่ได้มีการจ้างเป็นเงิน
ไม่มีจ้างเป็นเงินเลย
ก็เหมือนช่วยเหลือเกื้อกูล
<laughs> ช่วยกันไปถึงเวลาเขาทำสวนแล้วก็ไปช่วยก็ทำมั่งเออเวลาเราทำนาก็มาช่วยเราทำมั่งอย่างเงี้ย
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไร แค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไร ซึ่งเคมี ขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์
หลังจากเวลาผ่านไป สามถึงห้า วัน ต้นข้าวจากถาดหลุมที่ถูกปาเป้าลงในแปลงนา ก็จะเริ่มตั้งตัวได้ รากข้าวยึดแน่นกับดิน พร้อมจะเจริญเติบโตเป็นต้นข้าวสูงใหญ่ ซึ่งตำบลทุ่งควายกินแห่งนี้ ในอดีตชาวบ้านประกอบอาชีพทำนากันเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่เข้ามาแทนที่ พื้นที่ทำนาจึงเปลี่ยนเป็นสวนยางพารา สวนปาล์ม และสวนผลไม้แทน แต่ครอบครัวพี่อายังคงยึดมั่นในอาชีพทำนาตราบจนปัจจุบัน ซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เขาจะเก็บข้าวเปลือกไว้สี ซึ่งมีโรงสีเป็นของตนเอง และแปรรูปข้าวเป็นบรรจุภัณฑ์ แบ่งขายเป็นกิโลกรัม ด้วยวิธีการแบบนี้ ราคาข้าวต่อหนึ่งตัน จะสูงขึ้นกว่าขายข้าวเปลือกให้กับพ่อค้าครับ
นี่ก็จะทำเป็นถุงละกิโล เพื่อสะดวก ตอนนี้พอดี อย่างเมื่อก่อนเราเริ่มต้นที่กิโลละยี่สิบบาท ตอนทำใหม่ๆปีสี่แปด อันนี้ทำมาตั้งแต่ปีสี่แปด ตอนนี้ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆตามราคาที่ลูกค้าต้องการ <laughs> ตอนนี้ก็กิโลละห้าสิบ
อันนี้เป็นข้าวของเราเองเลย
ของเราเอง
ไอ้ที่กระบวนการแปรรูปเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเยอะเลยไหม
เยอะเพราะว่าถ้าเราขายเป็นข้าวเปลือกอะเราก็จะขายอยู่ที่เกวียนละสองหมื่น เรากำหนดเองเรา <laughs> เริ่มต้นที่เก้าพัน ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ สิบปีพอดี แต่แปรรูปแล้วนี่ก็กิโลละห้าสิบข้าวเกวียนหนึ่งมันก็จะได้ หกร้อยกิโล พอแปรรูปแล้ว เราก็จะขายห้าสิบบาทก็จะได้เกวียนละสามหมื่น ต่อเกวียน ทีนี้มันไม่ใช่ได้ข้าวอย่างเดียวอันนี้คือคิดเฉพาะข้าวอย่างเดียวมันก็จะมีแกบ แกบก็เอาใส่ขุนเป็ดด้วยแล้วใส่แล้วหมูแล้วเป็ดเหลือก็ขายกิโลละบาท
นอกจากจะสีข้าวขายเอง โดยแบ่งขายเป็นกิโลกรัม พี่อ๋ายังแปรรูปข้าวในรูปแบบของแคปซูล ซึ่งเป็นที่นิยมของลูกค้า และเป็นการเพิ่มมูลค่าข้าวขึ้นไปอีกครับ
ซองนี้มันก็ร้อยเม็ด แล้วก็ขายเม็ดละบาทก็คือร้อยบาทค่าแคปซูลยี่สิบบาทค่าบรรจุยี่สิบบาทค่าสติ๊กเกอร์ห้าบาท กับถุง ก็จะตกถึงเราซึ่งเป็นเจ้าของก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าบาทก็ถือว่าพออยู่ได้แล้วแหละเออ อันนี้ขายดีมาก
อันนี้เรามาแปรรูปนี่เราคิดเอง ที่เป็นแคปซูล
คิดเองคิดเอง <laughs> คือเราจะทำมันจะมีสองอย่างอย่างชง หรือเอาใส่แคปซูลทีนี้อย่างชงเนี่ยบางคนก็ก็เอาไปผสมกับข้าวเลยเวลาจะกินข้าว ก็จะเป็นผงไป ก็ถ้าอย่างแคปซูลเนี่ยมันก็จะสะดวกคือพกพาไปไหนอะไรแบบนี้อยากกินก็กินมันก็จะสะดวกก็มาคิดมันก็จะได้เพิ่มอีกเกวียนละหมื่น อย่างมะลิแดงเนี่ยเราขายข้าวแปรรูปเริ่มได้สามหมื่น ก็จะได้จมูกข้าวกิโลฝ่าๆเก้าพันหมื่นหนึ่งก็จะเป็นสี่หมื่น ส่วนอันนี้มัน เราขายที่แปดสิบมันก็จะตกสี่หมื่นแปด อันนี้อีกหมื่นหนึ่งมันก็จะเป็นห้าหมื่นแปดต่อเกวียน ไม่บวกกับแกบกับลำที่ไปขุนเป็ดขุนหมูอันนั้นก็จะเป็นรายได้เพิ่ม อันนั้นก็จะกลับไปเป็นปุ๋ยหมัก ก็คือพอสามเดือนสี่เดือนก็ขุดขึ้นมาทำเป็นปุ๋ยหมักเอากลับไปใส่นาใส่สวนก็เหมือนวนกลับไปที่เดิมมันอีก
การแสวงหาความรู้เพิ่มเติมหลังจากการผ่านอบรมสัจธรรมชีวิต ทำให้ครอบครัวของพี่อ๋ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หนี้สินหมดไป อีกทั้งเขายังมีบำนาญชีวิตอีกหนึ่งแปลง นั่นคือพื้นที่ปลูกไม้ป่าจำนวนเก้าไร่ ซึ่งมีต้นยางนากว่า หนึ่งพัน ต้น จากพื้นที่ที่เคยปลูกต้นยูคาลิปตัส ดินหมดสภาพ เขาใช้ความภาคเพียรและองค์ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ ปรับปรุงบำรุงดินจนมีความอุดมสมบูรณ์ มีรายได้จากการขายกล้วยต่อสัปดาห์พอสมควร และยังมีพื้นที่ปลูกพืชผักรอบบ้าน มีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนครับ
เพราะทุกวันนี้เราปลูกของที่เราก่อนนั้นไม่เคยมีนะที่สวนที่ไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เราปลูก มีกินมีใช้และแถมยังแจกจ่ายให้ชาวให้เพื่อนบ้านให้ลูกหลานกินได้สบายเลย จากที่เราไม่เคยคิดที่จะปลูกคิดคิดที่จะทำอ่ะ เราไม่คิดถึงว่าอู้เราจะต้องเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อคนข้างหน้ามั่งเราไม่เคยคิดว่าเรากินได้เองไปวันๆเองที่เราเราไป ไปหามาเนาะก็ได้กินได้ใช้จำเพาะ ทำให้ออกวันสองวันคือหมดอ่ะ แต่ทำตรงนี้เราปลูกสร้างอะไรปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกมะละกอเพื่อนบ้านได้กินแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อเราได้กินของปลอดภัยได้กิน ตรงนี้เราเราเราคิดว่า มีความสุขมากเลยนะจากที่เงินเราที่จะต้องเอาไปซื้อเนาะ จากได้มาเนี่ยมุดได้มาสามร้อยเนี่ยเราหิวมาทุกอย่างเลย ไม่ว่าผักมะเขือไม่ว่าพริกอะไรเราซื้อมาหมดเลย เงินตรงนี้มันก็หมดไป และแถมว่า พี่น้องเราก็ไม่ได้กิน นะ ตรงนี้แล้วว่ามันมันมีความสุขแล้วมัน จากเงินที่เคยซื้อเงินเรือนะ
มันก็ต้องใช้ชีวิตไปตามสภาพของมันนะ <laughs> อย่างเช่นเราทำนา ทำนาก็ได้ข้าวฟางข้าวแล้วก็ไถหมกลงไปทำปุ๋ยในนาอย่างเงี้ย ข้าวก็มาสีสีข้าวแล้วก็ได้แกบแกบก็เอาไปขุนเป็ด ลำก็เอาไปขุนหมูไปข้าวอีกส่วนก็ไปต้มเลี้ยงปลามันก็จะเดินเป็นวงจรหนึ่งเรื่องอาหารที่พัก มีเรื่องอาหารมีสุขภาพดี <laughs> ก็คือมันต้องพัฒนาไปสู่เกษตรยั่งยืนเนี่ยนะมันไม่ใช่เกษตร เศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวคือพอพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะนำไปสู่ความยั่งยืนคือหนึ่งเราไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนะก็คือเรื่องอีกอย่างหนึ่งการใช้ชีวิต ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันก็มันก็จะสร้างของมันเองถ้าเราทำจริงๆมันจะพาเราเดินไปเองครับอยู่ได้แน่นอน
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน